ใครที่เรารักและเป็นห่วงที่สุดแล้วกัน
ก็เป็นห่วงทุกคนนะ แต่ว่าผมทำงานกับกันบ่อย ผมก็เลยจะค่อนข้างที่จะเอ่อเตือนเขาได้บ่อยสุด
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาเป็นคนที่เอ่อใช้เงินเยอะหรืออะไรแบบนี้ครับก็คอยเตือนคอยแบบเฮ้ยนี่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 แบบห่วงอนาคตนิดนึงก็เลยแบบห่วงเขาที่สุดครับ
เราเชื่อแล้วว่าเป็นพี่ใหญ่จริง
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะบอกรักนะกลายเป็นแฉกันแทน เราใช้เงินเยอะสุดเหรอฮะหรือยังไงฮะเรามีอะไรจะแก้ต่างไหมกัน
ไม่ก็เวลาทำงานมาเราก็อยากได้ของที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นห่วงสุดก็เป็นห่วงตัวเองเนี่ยแหละครับ
แล้วใครหล่อสุดครับ
เฮ้ยเปลี่ยนจากหล่อสุดเป็นน่ารักสุดได้ไหมครับ
โอ้โห ใครน่ารักสุดเหรอครับ
กันครับ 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 กันครับ
กัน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 อ่าใครดุที่สุดดุใครดุที่สุด อ่าเริ่มจากออฟกันก่อนแล้วกัน ออฟกันอ่าออฟก่อนก็ได้ครับ
ผมอะครับ
ครับ ใครดุที่สุด
อ่ะ ผมผมแล้วกัน เพราะว่าผมอายุเยอะสุด ผมจะแก่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ นี่ออฟอายุมากสุดในนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาละไม่กล้าถามอายุเลยไม่กล้าถามเลย
<laughs> ผมอายุยี่สิบเก้าแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ ก็ก็เลยแบบ
แต่หน้าเด็กมาก
ชอบดุกับคนอื่น
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
การล่ะกันว่าใครดุที่สุด เตอีกแล้วเหรอ กันมองเตตลอดเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่ากันถ้าดุ ปะปีมาครับน่าดุที่สุดคนอื่นไม่น่า ไม่รู้เพราะว่าเราแบบว่าทำงานด้วยกันเยอะเราจะเห็นเวลาเขาแบบบางทีก็แบบว่าดุเราแบบเตือนเตือนอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าจะเป็น
อ่าอ่าอ่า
ๆปะปีดุสุดบน
เขามากกว่า
ป่า
เวที
ใช่ครับ
ปีดุสุด
นี้น้องกันบอก
คนที่รักจริงคือเตตะวันนั่นแหละไม่ใช่เราหรอกเออ
จริงอ่ะ คนอื่นอาจจะเห็นภายนอกเขาเป็นคนดีนะครับแต่จริงๆแล้วเขาคือ
ไม่ถึงใคร
ไอเต
ส่วนน้องกันเนี่ยปะปีฟัง สามารถพูดได้เหมือนกัน แต่